อดัมฟาร์มสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ 8 โมงครึ่งของเสาร์วันอังคารที่ 5 กันยายน 66 ค่ะ มามามา แต่ว่าเพิ่นก็กินแต่หญ้าดอกค่ะ เพิ่นบ่กินข้าว แปลกกันค่ะ คือจั่งเป็นหูๆ เนาะค่ะ ดื้ออยู่แต่ว่าฮู้อยู่ บ่กินข้าวเด้ค่ะ กินแต่หญ้า ไปของเพิ่นละบาดนี่ อย่าดื้อเด้อลูกเด้อ อย่าไปไกลเด้อ มันสิเหี่ยจากสายตา <laughs> ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้แน่ค่ะพี่น้องค่ะ ยังต้องการผู้ติดตามอีกเยอะเลยจ้า เยอะๆๆๆ เลย แพะของไออดัมฟาร์มนี่เป็นแพะพันธุ์พื้นเมืองเด้อค่ะพี่น้อง วันที่ 10 กันยายนนี้เพิ่นสิมีซื้อขายแพะอีกแล้วจ้า กลุ่มเครือข่ายแพะแกะจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เฮาอยู่กาฬสินธุ์แต่ว่ามันไกล มันไกลโพนทองที่ขึ้นกับร้อยเอ็ดเนาะค่ะ มันโพนทอง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดจะมีจุดรับซื้อเนาะค่ะ จุดรับซื้อ วันที่ 10 กันยายนโลละ 80 นะคะ 80 ถึง 85 พ่อปด แม่ปด 50 แกะขุนโลละ 100 105 นะคะ <laughs> พี่น้องมีหยังสงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อจ้ะ ของเราไม่ได้ขายค่ะ เราเลี้ยงเอาขี้แพะ ถึงเวลาหนึ่งก็อาจจะได้ขายอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้บ่ทันได้ขายจ้ะ ค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่รับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์จ้า มีอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ พบพ้อกันใหม่คลิปกวางคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ